วัคซีนป้องกัน HIV มีไหมล่าสุดถึงปลายปี December 2024 นะ องค์การอนามัยโลกก็ยังศึกษาค้นคว้าอยู่นะคะ ยังไม่มีวัคซีนที่จะป้องกันการติดเชื้อ HIV แต่เราเนี่ยมียาต้านที่มีประสิทธิภาพดีมาก เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อ HIV เนี่ยแพร่กระจายได้ในระดับหนึ่งก็คือผู้ที่มีเชื้อ HIV อยู่ในตัวแล้ว รับการรักษาคือการทานยาต้านไวรัสวันละ 1 เม็ดก็สามารถที่จะทำให้ควบคุมจำนวนไวรัสในร่างกายเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆต่ำมากๆจนไม่แพร่เชื้อไปให้กับคู่รักของคุณ ก็เป็นการควบคุมเป็นการป้องกันการติดเชื้อ HIV ให้กับคู่รักของคุณ และคนที่คุณรักทั้งรอบตัวไม่ได้ติดกันง่ายๆหรอกการป้องกันอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันก็คือการทานยาเพรพทุกวันวันละ 1 เม็ดมันคือยาที่ต้องทานก่อน กินก่อนมีความเสี่ยง เช่น คู่รักของคุณเนี่ยเขามีเชื้อ HIV แต่ตัวคุณเนี่ยยังเป็นเลือดลบอยู่ยังไม่ได้ติดนะคะ คุณสามารถจะทานเพรพเพื่อที่มีชีวิตอยู่เป็นครอบครัวกับผู้ที่มีเชื้อ HIV ได้ หรือมันมีอีกยาหนึ่งนะคะ คือยาเป๊ป PEP อันนี้ในกรณีเฮ้ยมีความเสี่ยงไปแล้ว แบบไม่ทันป้องกันพลาดไปแล้ว ภายใน 72 ชั่วโมง รีบไปทานยาไปหาหมอนะคะหมอบอกหมอว่านี่ไปมีความเสี่ยงมาทานต่อเนื่องกัน 28 วัน อันนี้ก็สามารถจะป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้ 1 ผู้ที่รับเชื้อ HIV แล้ว ทานยาต้านทุกวันวันละ 1 เม็ดตลอดชีวิต วิธีที่ 2 ผู้ที่ยังมีเลือดลบอยู่ ยังไม่ได้ติดเชื้อ HIV แต่ต้องมีชีวิตร่วมกับผู้ที่มีเชื้อ HIV สามารถทานยา PrEP PrEP วิธีที่ 3 ก็คือสำหรับผู้ที่ไม่ได้ทานยา PrEP มาก่อน แล้วก็ไปมีความเสี่ยงภายใน 72 ชั่วโมง รีบไปทานยาที่ชื่อว่ายาเพปนี้ก็สามารถจะป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีวิธีป้องกันที่ดีมากเลย ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีวัคซีนนะ